Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขออีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะเป่าเลยลูกเป่าเป่าค่ะ เป่าลูก เอออ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะ วันนี้วันเกิดน้องมาลิน มีใครจะมาอวยพรยกมือ เอาให้มาลินเลือกค่ะ เพื่อนคนที่ ประทับใจที่สุดในห้องเรียนค่ะ อ่ะน้องเฟรมค่ะ เฟรมมาอวยพรให้มาลินหน่อย อ่ะน้องเฟรมอวยพรอะไรดีล่ะลูกให้มาลินอ่ะพูดสิ อ้าวให้มาลินสุขภาพแข็งแรงค่ะ เก่งมากลูกอ้าวครูยุครูนุ่มนะ วันนี้ก็ขออวยพรให้มาลินนะเรียนหนังสือเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่ะ อ่ะส่งให้เพื่อนลูก ส่งให้เพื่อนค่ะ อ่ะมาลินส่งให้เพื่อนลูก แล้วไปนั่งเลยนะ ไป เอาคนที่สองมา
เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ทานให้หมดนะลูกอร่อยมากขนมมารินอร่อยค่ะ อ่ะนั่งทานลูกนั่งทานได้เลย นั่งเลยลูกนั่งเลยค่ะ อ้าวผู้ชายต่อข้างหลังเลยลูก ผู้ชายลุกขึ้นยืนต่อหลังผู้หญิงเลย ผู้ชายต่อเลยลูก ผู้ชายลุกลูกมาต่อหลังสิคะ ใครได้แล้วนั่งทานให้เรียบร้อย
มาลิน
ทำยังไงก่อนคะ ยิ้มอะไรอะทำดีๆอะ
แม่ถอดอ่านได้หน่อย
อ้าวซนไหม วันนี้เป็นยังไง อันนี้ใครให้มา ใครให้คะ มาเลยเอง
เรามามาลุ้นกันว่าข้างในมีอะไร
ว้า ว
อ่ะ
ชินามอนอีกแล้ว
แม่ อันนี้ถ่ายลงคลิปวิดีโอ
อันนี้ตัวอะไรใช่ไหม
YouTube เหรอ
เดี๋ยวเปิดมาดูกันค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไร
อันนี้ใครให้
ใกล้จะตัดสินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ใครให้
มา
เฟรมให้เหรอ
ใช่
นี่
ฟิล์ม
เอ้ย อันนี้ของมาลิน
ว้า ว
ว้าว ที เอ็น ที
โอ้โห
ไมโคร
เอ้า
อันนี้
เอ๊ะ
อุ้ย
อันนั้นอะไร
อะไรอ่ะกระดาษ
เฮ้ย
ตัวอะไร
ไม่รู้ว่าหมาป่ามัน
อันนี้ไข่ครับ
แมว นี่ตัวอะไร
เราจะมาลุ้นกันว่าข้างในมีอะไร
อันนี้ตัวชินนามอน
ไหนดูดิดูสีชมพูดิลายอะไรขี้ดูสิ
นะครับนี่
อ๋อตัวนี้น่ารัก
อุ้ย อุ้ยนั่นเฮ้ยมีไข่จิ๋วอยู่ข้างใน ชินามอน
เฮ้ยชินามอนโลครับ
ไหนดูสีชมพูดิแล้วคินให้อะไรคินให้อะไร
ชินามอนเหรอ อะ คนมาเรียนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ขนม มีถุงหรือเปล่าเหรอ
จะทิ่มลูกตาแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ย
เอ๊ะ แกะอันนี้กัน
ของใคร
มาถึงไข่
ใครให้
เคน เคนจะแกะอ้าวทำไมอันนี้เป็นกล่องสี อันนี้เป็นกล่องสีขาวมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไร
นี่ข้างในมีขนม
แล้วของมาลินล่ะ
อยู่ในถุงก็ดูสิ
มันไม่มีอันนี้มีไหมไม่ หมายถึงไข่อ่ะ
แกะทีละอย่างเถอะ
อันนี้แกะง่ายอยู่
พี่คะเอากรรไกรให้น้องดิ
อร่อย
มา เอามา
มันแกะได้แล้วอ่ะ ไข่
ระวังมือนะ ทำดีๆ เอาให้น้องเอ๊ะ
ไหนไข่อ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้
เฮ้ยของเปล่าครับ
อะไร อะไร
เฮ้
ตัวอะไร
อืมเฮ้ย
โยนขยะทิ้งทำไม
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
พวงกุญแจ
ไหนหันมาดูดิ
ฉันคุณแจ
ตัวการ์ตูนนี้ชื่ออะไรไหนหันมาสิ ไหนแล้วมองไม่เห็นคินให้อะไร
มันเป็นกระต่าย
กระต่ายสีม่วงอะไข่น้องอยู่ไหน มารีนเป็นคนโยนโยนอยู่คนเดียวค่ะ อยู่ในถุงไหม
ให้อยู่ถุง
อ่ะลองยืนดู ลองยืนดูสิ มันต้องอยู่ข้างหลังนั่นไง
มันไม่เห็น
อ่ะแกะแกะค่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
เอาดูน้อง
เฮ้ ทำไมมัน
เอา
ได้อะไร
ชิมเลย
เฮ้ย ของ
วันเกิดมาลินเหรอคะ
ใช่
เอามาลินให้
วันเกิดมาลินมาลินได้กล่องเปล่า
อ่ะให้น้องฉีกบ้างเลย มาลินทำดีๆค่ะ
กันไกลเหรอกันไกลอยู่ในนี้
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
ตรงนี้
ไม่ใช่อยู่นี่อยู่บนโต๊ะเรียนน้อง
อ้าว ไหนดูหน่อยสิมีอะไรเอ่ย
นี่มีตุ๊ก
อ่ะมา
อ่าลง
กี้
มีใคร
เดี๋ยวลง YouTube
เปิดมาเป็นอึวิ
ช่องเมคามาล
มาเล่นคิดิว่าเปิดมาเป็นอึวิค่ะ
น ไหนดูช่องเมคามาลินสิให้ระวังระวังโดนน้อง
หลบหลบมาลินหลบ
เอานี้ไปทิ้งก่อน
เอาหน้าหลบ เอาให้น้องดูเอาพอพอไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ต้อง
เอามาลินมาเปิดเจ้าของ
แป๊บนึงยังแกะไม่เสร็จ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆให้พี่กาทำให้อะ
มันเปิดตรงไหน
มาดูช่องใครนะครบรอบครบรอบกี่ขวบน้องมาลิน
ยังไม่เสร็จ
ทดขวด
เฮ้ยช่วยฟู
ช่วยฟู ช่วยฟู
เย้ไปเข้ากล่องไปประดิษฐ์ดีกว่า
หน้าเหมือนมาลินเล
ไหนตัวอะไรอ่ะ
ย
ช่วยฟู
ไหนดูดิตัวไหนคือถ้วยฟูคืออะไร
เอ้า ทำดีๆสิคะทำดีๆ
มาก็
ไหนถ้วยฟูคือยังไงไหนดูดิ
เอาจับดีๆสิคะ
ช่วยฟูเป็นแบบนี้
ทำไมมัน
อืมให้น้องถือไหนอ่ะอ่ะผัดผัดกันผัดกันอ่ะมาลิน
มาเด้